เรื่องน่าอายนี้ มันเริ่มขึ้นเมื่อเดือนก่อน วันนั้นตอนอาบน้ำสบู่ดันหมดพอดี จะว่าไปอาเจ้เพิ่งซื้อมานี่นะ ขอไปใช้ก่อนนะครับ อ้านายเป็นใครเนี่ย ฉันก็คือสบู่ที่นายใช้ไงล่ะ นี่นะเป็นความลับระหว่างเรานะ เออหา กะทำอะไรนะ ไม่ต้องกลัว ฟองมันเยอะอยู่ได้นานถึงสามนาทีเลยนะ นี่เหรอ ผมโดนแบบนั้นมาเป็นเดือน เฮ้ย อย่าทำฉันเลย จนตอนนี้ผิวเริ่มขาวมีออร่า ผมน่าจะถามอาเจ้ก่อน แต่พอใช้เจ้านี่มันก็ดีจริงๆนั่นแหละ ทำให้อยากอาบน้ำขึ้นมา
<laughs> เอาเลย เอาเลย นั่นสบู่แฮนด์เพดที่ผลิตขึ้นสำหรับผู้หญิงในญี่ปุ่น ผู้ชายก็ใช้ได้นะ
แล้วตอนที่ใช้มันโผล่มา
พูดถึงเรื่องอะไรนะ
ก็ ก็ไอ้นั่นน่ะ ไปอาบน้ำกันเถอะ ไม่มีอะไร บายครับ ช่างมันเถอะ แบบนี้ก็ดีแล้ว